สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP 574 ครับ วันนี้ก็ได้พระบ้านๆนะครับ มา1ชุดมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ 089 214 1595 นะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกเลยครับผม พระรายการแรกนำเสนอเลย อันนี้เป็นพระสมเด็จนะ นี่ฮะพระสมเด็จดูนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะ แต่เนื้อโอ้โหเนื้อปึกมากเลย ดูนะครับ เห็นไหมนี่ฮะ เป็นพระสมเด็จไม่รู้ที่แต่เนื้อนี่ปึก ข้างหลังเขานี่ฮะเขาจะมีอะไรไม่รู้ครับ ปิดไว้อยู่ฮะนี่ฮะ แปะติดหลัง แต่นี่เก่ามากๆเลย ดูนะฮะ เนี่ยเขาแปะติดหลังไว้ ดูความเก่าของสมเด็จองค์นี้นะฮะ สวยจริงๆ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะ ดูนะครับ เห็นไหมเนื้อเก่ามากๆ เนื้อปึกเลย นี่เอา350ครับ รายการที่1นะ350ปึกๆอย่างนี้จัดไปครับ ต่อไปรายการที่2อันนี้เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่น2ครับ นี่ฮะ ดูใบหน้าครับ นี่2459เหรียญรุ่น2อันนี้ไม่ใช่หูเชื่อมนะครับ หูในตัว แล้วเหรียญแบบฝาบาทเนื้อคมๆเงี้ยนี่ฮะโอ้สวยจริงๆครับ นี่ครับเห็นไหมแล้วคมกิ๊บเลยพระดูง่ายครับ นี่ฮะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย น่าจะเป็นเหรียญรุ่น2ครับนี่ฮะสวยๆอย่างเงี้ยนี่ครับ ลองพิจารณาก่อนนะครับ หาข้อมูลก่อนนะครับ ผม แต่เหรียญนี้แท้แน่นอนครับ นี่ฮะน่าจะเป็นเหรียญรุ่น2ท่านครับเพราะรุ่นแรกจะเป็นห่วงเชื่อม รุ่น2นี่เอาอันนี้เอา400ครับผมเอา400บาทหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย400ต่อไปรายการที่3อันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ นี่ฮะเป็นพระเนื้อผงดูมวลสารท่านก่อน นี่ครับพระองค์นี้แท้แน่นอนครับ นี่ฮะเพราะอะไรครับพระสภาพใช้มาดูนี่ฮะสภาพใช้นะ แต่มวลสารเขานี่โอ้โหปึกเลยทั้งใช้ทั้งล้างเลยครับ น่าจะโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยเพราะพระเนี่ยจะละลายลื่นแล้วนะครับ แต่พระพุทธคุณนี้สุดยอดครับนี่ฮะเห็นไหมมวลสารเขานี่ปึกเลย นี่ครับ ไม่ธรรมดานะครับ องค์นี้ผ่านศึกผ่านสงคราม ดูนะฮะนี่ครับเห็นไหมเม็ดมวลสารนะนี่ครับโอ้โหดูง่ายจริงๆครับ เอา450อ่ะหลวงปู่สุของค์นี้ฮะวัดโพไซทองนะครับ พุทธคุณนะ ต่อไปรายการที่โอ้โหนี่ฮะรายการที่4เลยนะครับ รายการที่4เป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วพิมพ์เนื้อหานี่ปึกมาก ดูนะครับ เนื้อปึกจริงๆ นี่ฮะ เป็นพระเนื้อปึกมากๆครับดูนะฮะสวยจริงๆแล้วดู โอ้โหดูเนื้อนะครับนี่ครับ เห็นไหม พระแบบนี้นะครับดูเห็นไหมครับ แล้วเนื้อคนนี้ธรรมชาติแล้วความเก่าความแห้งนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะแล้วดูด้านข้าง นี่ครับ ด้านหลังนะครับเนื้อแกร่งจริงๆเอา450ครับผมอันนี้ขอ450ครับบวกบางๆครับบวก50 บาทครับนี่ โอ้ยแล้วเนื้อปึกปักมากดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โหเนื้อพระสมเด็จแบบนี้ฮะนี่ ดูนะครับเห็นไหม แล้วดูนะครับนี่ครับ โอ้โหเราดูไงนี่ นะ พระดูสบายตาครับสวยๆอย่างเงี้ย450ครับผมว่าต้องจัดแล้วครับรายการที่4ต่อไปรายการที่5ที่5นี่เป็น สมเด็จนะฮะพิมพ์ เส้นได้ครับเหมือนบางขุนพรหมเลยนะนี่เอา PPFC พิจารณาก่อนนะครับเพราะมันมีคราบกุคราบความเก่าเขานี่ฮะ เราดูนะครับเห็นไหม เราดูนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับ โอ้โหพระเหมือนคล้ายมีตายางเลยนะ นี่เอา400แล้วกันครับนี่ฮะ400 บาท ดูนะครับคล้ายตายางเลย นี่ฮะลองพิจารณาก่อนนะครับดูนะครับ400ครับพิมพ์ คล้ายเส้นได้เลยเอา400เอารายการที่ อันนี้เป็นรายการที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูตรงนี้ฮะนี่ฮะ ร่องรอยการตัดหูหรือหูขาดหูหายนะครับ แล้วดูใบหน้าดูองค์พระดูความคมนะครับ นี่ฮะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า แล้วมาดูครับขอบเห็นไหม นี่ฮะขอบเรียบเลยนะครับเขาเรียกข้างเรียบขอบเรียบ นี่ฮะ ดูครับ แล้วดูนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า พระ เป็นเหรียญนะ นี่ฮะร่องรอยการตัดหู ผมว่าน่าจะตัดหูจากการเข้ากรอบพระหรือเปล่าครับนี่ฮะใบหน้ามือ แล้วดูด้านหลังนะครับนี่ฮะเป็นยันใบพัด นี่ครับเม็ดไข่ปลาคมๆนี่เอา400ครับหลวงปู่สุขนะ ฮะเนี่ยเห็นไหมเป็นขอบเรียบ นี่ฮะแล้วดู เอา400ครับรายการที่6นี่ฮะ400 บาท ต่อไปรายการที่7อันนี้เป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองเป็นเนื้อตะกั่วนะหายากครับไม่ค่อยเจอนะเนื้อตะกั่วอย่างนี้นะฮะนี่ ลองหาข้อมูลก่อนนะครับนี่ครับก่อนตัดสินใจครับปู่สุขเนื้อตะกั่ว น่าจะเป็นยุคแรกๆยุคต้นๆท่านนะครับนี่ เห็นไหมครับเราดูนะครับ ปู่สุขเนื้อตะกั่วหายากไม่ค่อยเจอ450นี่ฮะรายการที่7 450ต่อไปรายการที่8นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงฮะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นเนื้ออัปปาก้านะ ดูนะครับ พระเนี่ย อัปปาก้าเก่าๆนะเก่ามากเลยดูเห็นไหม นี่ฮะเราดูใบหน้าของหลวงพ่อแล้วดู นี่ครับเห็นไหม วัดหน้าต่างนอกแล้วดูนะครับ เนื้ออัปปาก้าหลังสิง เป็นเหรียญกันภัยแล้วความคมชัดตัวหนังสือนะฮะ นี่สวยงาม โอ้โหแล้วดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะ เหรียญกันภัยหลวงพ่อจงเอา450ครับ ดูเลี่ยมก็รู้ครับว่าเก่าไม่เก่าดูนะฮะแตกลายงาหมดแล้วครับนี่ฮะเห็นไหม โอ้คลาสสิกจริงๆนะฮะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเหรียญกันภัย สวยเดิมๆ450จัดไปครับรายการที่8ต่อไปรายการที่9อันนี้อีกองค์นะฮะหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทองอันนี้เนื้อตะกั่วครับหายากไม่ค่อยเจอเนื้อเก่าๆเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์แบบ ท้ายๆแล้วครับนี่ฮะ ดูนะครับแล้วสวยเดิมๆอย่างเงี้ยหายากจริงๆไม่ค่อยเจอแล้วนะฮะ เอาแบ่งปันพี่ FC เลยเนี่ย นี่ฮะก้น ก็จะมีรูเหมือนอุดอะไรอยู่ครับนี่ฮะอันนี้เอา450ครับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทอง450รายการที่9ครับ ต่อไปรายการที่10ที่10เป็นนี่ฮะพระสมเด็จอันนี้เนื้อเก่ามาก ผมจะให้พี่ FC ได้ดูความเก่าขององค์พระนะ ดูนะฮะเนี่ยโอ้ยเนื้อ ปึกมากเลยดูนะฮะเห็นไหม ผ้าแบบนี้ครับนี่ฮะ แล้วดูความเก่าความแห้งนะฮะ แล้วดูด้านหลังเนี่ยดูเห็นไหม ความเก่าแห้งปีแย่เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะเนื้อ นี่ครับโอ้โห นี่ ดูนะครับเห็นไหม โอ้โหนี่มวลสารก้อนเลย นี่ฮะผมว่าพาเงี้ยน่าค้นหานะอย่างเงี้ยผมเอา450องค์นี้ขออนุญาตเปิด450นะ นี่ฮะไม่เจออีกแล้วเนื้อเก่าดูอีกทีนะฮะดูความเก่าของเนื้อ แล้วความแห้งนะครับนี่ครับเห็นไหม โอ้โหความแห้งความเก่า นี่ฮะ สวยนะผ้าเงี้ย450รายการที่10ต่อไปรายการที่11มาครับรายการที่11นะครับ เป็นพระปิดตานี่ฮะ ปิดตาหลวงพ่อหมาวัดละเวนะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อหมาวัดละเว เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับดูแล้วเคลือบไล่อีกทีลักนี้เก่าๆนะครับแล้วนี่อุดตะกรุดด้วยนะฮะเก่าไม่เก่าฮะ นี่ครับเห็นไหมโอ้คลาสสิกมากๆนี่ครับเห็นไหมครับนี่ หายากครับผงคุกลัก เคลือบลักอีกทีฝังตะกรุด นี่ฮะพระ ปิดตายุคเก่าเลยหลวงพ่อหมาวัดละเวนะฮะ จังหวัดโคราชครับผมนี่ฮะ สวยเดิมๆ ปิดตาวันนี้ขอ550ครับนี่ฮะเป็นพระยุคแรกยุคต้นท่านเลย หายากไม่ค่อยเจอแล้วนะฮะนี่ฮะ ดูนะเนื้อผงคุกลักลักแดงๆเลยเห็นไหมครับเห็นไหม550บวกบางๆครับผมรายการที่11ต่อไปรายการที่2 อันนี้เป็น พระปิดตาฮะวัดท่าลาดนะครับผมเป็นหลวง เขาเรียกว่าลูกศิษย์หลวงปู่จีนฮะเป็นหลวงพ่อบ๊วยครับวัดท่าลาดนะ อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อจีนนะครับเพราะว่าพิมพ์คนละพิมพ์กันนะครับแต่คล้ายๆกันครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ไม้ค้ำเกวียนครับแล้วก็ นี่ฮะปิดตาไม้ค้ำเกวียนแต่เป็นหลวงพ่อบ๊วยนะฮะหรือหลวงปู่บ๊วยพ่อบ๊วยวัดท่าลาดเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่จีนครับถ่ายทอดวิชาให้กันด้วยความเก่าเนี่ยเนื้อผงคุกล่าง นี่ฮะ คือข้อมูลเนี่ยได้จากเจ้าของพระเก่านั้นเลยครับเจ้าของพระเขาให้ข้อมูลมาครับว่า อันนี้เป็นหลวงพ่อบ๊วยนะวัดท่าลาดนี่ฮะผมก็เอามาลงให้พี่ FC ได้ นี่ฮะศึกษาน่าเก็บสะสมนี่ฮะ เพราะว่าพระอาจารย์นะครับหรือหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเนี่ย องค์นึงนะครับ หลายๆแสนครับผมนี่ฮะ อันนี้แบ่งปันพี่ FC นะครับ เอา550ครับหลวงพ่อบ๊วยวัดท่าลาดนะครับ ต่อไปรายการที่13เป็น สมเด็จดีกว่าครับ สมเด็จเป็นพระสมเด็จอันนี้ เป็น คล้ายๆเหมือนพิมพ์บางขุนพรหมเลยนะฮะอันนี้เอา400 บาทแล้วกันครับนี่ครับเอา400ลองพิจารณาดูก่อนนะครับนี่ฮะก่อนตัดสินใจ พระแต่ละองค์นะครับนี่ฮะเห็นไหม เนื้อหาความเก่านี่โอ้โหยกให้เลยนะฮะความเก่า คลาสสิกนี่คือสไตล์พระบ้านๆนะครับดูนะฮะ400 บาทตัวตัดดูเห็นไหมตัดครูด ธรรมชาติเลย นี่ครับเห็นไหม400ครับดูนะ โอ้โหเนื้อแบบคลาสสิกจริงๆ นี่ฮะพระสมเด็จรายการที่13เอา400 บาท ต่อไปรายการที่14เอา นี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นผ้าปิดตาเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อตะกั่ว คิดว่าน่าจะเป็นสายใต้ครับเพราะว่าผมดูศิลปะนะครับ ศิลปะไปทางใต้ครับนี่ฮะโอ้โห ดูนะครับเห็นไหม อันนี้คือความเก่าของเขา เนื้อตะกั่วเก่าเลยนะตะกั่วออกน้ำนมน้ำนมเลยอ่ะนี่ฮะเห็นไหม คลาสสิกดูตะกั่วเก่าไง นี่คือสายใต้ครับผมว่านะครับนี่ฮะเห็นไหม แล้วเนื้อตะกั่วความเก่าความแห้งนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับเห็นไหมโอ้โหพระ นี่ฮะ พระปิดตาสายใต้เนื้อตะกั่ว สวยเดิมๆคลาสสิกตะกั่วเก่าๆนะฮะแล้วก็ พิมพ์องค์สวยงามมากเอา450ก็แล้วกันครับเนื้อตะกั่วเก่า สายใต้รายการที่14ต่อไป 15เป็นพระมเหสวนนะนี่ฮะเนื้อตะชินเก่าเลย นี่เป็นเนื้อชินเก่าเลยฮะนี่ฮะเห็นไหมความเก่าของเนื้อชิน นี่ครับธรรมชาติมาก แล้วพลิกปั๊บนี่เห็นไหมดู โอ้โหนี่ร่องรอยการระเบิด นะครับแล้วดูคราบไข่ ความเก่าโอ้โห นี่ครับแล้วพลิกปั๊บด้านข้างเห็นไหมจะเป็นประกบหน้าประกบหลัง นี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีช่อชนวนเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โหชัดเจนนี่ครับนี่ฮะ เอา500ครับพระมเหสวนเก่าๆแบบนี้ต้องจัดแล้วนะฮะ500 บาทไม่แพงนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ พระมเหสวนอุ้ยดูเนื้อดูความเก่านะ นี่ฮะไม่เจออีกแล้วนะครับ500รายการที่15ต่อไปรายการที่16อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้ผมบอกตรงว่าปี๊ดป๊าดมากสวยจริงๆแกะกรอบเลยครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่แล้วสวย เด่นจริงๆครับพระองค์นี้ นี่ฮะ โอ้โหพระ แน่นปักเลย นี่ครับ ดูนะฮะสมเด็จพิมพ์ใหญ่ดูนะครับดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับเห็นไหมพลิกด้านหลังนะครับโอ้โห ดูความ สวยงามความ คมนะครับดู เห็นไหม นี่เม็ดมวลสาร นี่ครับไหลไป ความเก่านะครับนี่ฮะ พลิกปั๊บนี่ครับ แล้วดูนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหนี่เป็นก้อนเลยนะครับความเก่า มวลสารนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ฮะแล้วก็ดูนี่ครับ เม็ด เป็นก้อนเลยองค์นี้นะฮะสวยงามมากเอา500 บาทครับอันนี้500นะขอราคานิดนึงครับเพราะพระนี่ฮะบุกมาแบบสวยๆนั่นเลยฮะเอา500ครับรายการที่16นะครับนี่ฮะโอ้โห พระแบบนี้นะครับ ต้องจัดแล้วฮะสวยแบบนี้ นี่ครับใส่กรอบเลย500 บาทพร้อมกรอบเลยนะครับโอ้สวยมากดูนะฮะเห็นไหมพอใส่กรอบแล้วสวยจริง รายการที่16นะครับต่อไปรายการที่17 เป็น 17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินดีกว่า วันนี้ได้หลวงพ่อเงินสวยๆมาเยอะเลยนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ฮะเสียนกลมๆ ดูนะครับแล้วดู เนี่ยพระสภาพเห็นไหมร่องรอยการใช้มา นี่ฮะอ้วนตึ๊บเลย ดูนะครับแล้วเนื้อจัดจ้านมากดูนะฮะใต้ฐาน เห็นไหม แล้วดูนะครับเห็นไหมครับอ้วนตึบๆอย่างนี้จัดไปครับ400 บาทนี่ฮะพิมพ์ขี้ตา ดูนะฮะขี้ตานะครับน่าจะเป็น3ชายหรือ4ชายนะฮะ องค์นี้น่ารักจริงๆแล้วความเก่าเขานี่ได้มา นี่ฮะ400 บาทรายการที่7ต่อไปรายการที่8 ที่8สมเด็จอันนี้เป็นพระสมเด็จ รายการที่8นี่ฮะฐานแซม ดูนะครับข้างบนเนี่ยจะกว้างนะฮะนี่ฮะข้างล่างก็จะแคบลงมา นี่เกิดจากนี่ฮะการตัดของแม่พิมพ์นะฮะดูพระสมเด็จเนี่ย นี่คือฐานแซมนะครับเห็นไหมครับ แม่พระสวยๆ ดูนะฮะนานๆจะได้เจอสักทีครับสวยๆแบบนี้ดูนะฮะ แล้วดูด้านหลังนี่ร่องรอย เห็นไหม เป็นกระดานปื้นนะฮะนี่ฮะธรรมชาติเขา แล้วดูด้านข้างครับเห็นไหมครับ โอ้เนื้อดีมาก450รายการที่18นะครับ ดูทรงอกดูแขนกลางวางมือนะฮะ450สวยงามครับฐานแซม รายการที่18ต่อไปรายการที่19อันนี้พระคันธราช พระคันธราช พิมพ์ นี่ฮะเห็นไหมสวยนะพระเหรียญหล่อเก่าๆนะ นี่ครับ คือพระเหรียญหล่อแบบเนี้ยผมว่านี่ฮะน่าเก็บสะสม แล้วก็ดูนะครับความเก่าของคำว่าหล่อโบราณเห็นไหมนี่คือเนื้อเกินครับ ตรงซอกคอนี่เห็นไหมเนื้อเกินดันขึ้นมานี่ครับซอกแขนก็เป็นเนื้อเกิน นี่คือหล่อโบราณที่แท้จริง ผมว่าหล่อโบราณนี้ต้องมียก24กว่าแน่นอนครับนี่ฮะความเก่า เราดูด้านข้างนะครับเห็นไหมนี่ นี่ครับ คันธราช500 บาท รายการที่19 500ครับ ลองพิจารณาดูก่อนนะครับผม ต่อไปรายการที่20เอาหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ดูนะครับ ผ้าองค์นี้นี่อยู่ในเลี่ยมเนี่ยแล้วผ้าสวยมากๆเลยนะฮะดูผิวผ้านะครับ ดูความเก่าของผิวผ้านี่เห็นไหม แล้วดูนะครับเห็นไหมความเก่าเนื้อ คือผ้าเขาเนี่ยออกอมเขียวแล้วก็มีข้ามน้ำตาลและความเก่าแห้งๆเนี่ยนี่ฮะใบหน้า ดูนะครับริ้วจีวรคมๆนะแล้วดูนะครับด้านหลัง คือเขาสวยจริงๆแล้วธรรมชาติแล้วเก่านี่ฮะ ใต้ฐานชัดเจนครับนี่ฮะ เลือกใต้ฐาน ชัดเจนเลย นี่ครับเห็นไหม ดูการวางเท้าตรงหัวเข่านะครับนี่คือรอยสัมผัสจะออกเหลืองๆเราดูริ้วจีวร ดูใบหน้าดูตาดูความสวยงาม นี่คือพิมพ์นิยมสวยจริงเอา600 บาทครับอันนี้600นะสวยมากนี่ฮะบวกบางๆครับโอ้โหราคานี้ต้องจัดแล้วครับ600รายการที่20ต่อไปรายการที่21 21 เป็น นี่ฮะอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินเอาดูเลี่ยมเงินก่อน นี่ครับแล้วดูนะครับเป็นหลวงพ่อเงินสภาพเขาใช้มาครับ สืบทอดต่อลูกต่อหลานมานะฮะใช้มาจนแบบ นี่ครับ สึก ไม่เห็นหน้าแล้วแล้วไปเคลือบลักลงรักไว้นะครับ กลัวจะสึกมากไปกว่านี้นะฮะนี่ฮะใช้มา นี่ฮะ จนถึงลูกถึงหลานเลยนะครับหลวงพ่อเงิน ผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ นี่ฮะขี้ตา แล้วอยู่ในกรอบเงินเนี้ยแสดงว่าเลี่ยมใช้ นี่ฮะแล้วสวยคลาสสิกจริงๆนะนี่ครับ เลี่ยมกรอบเนี้ยจัดไปครับเอา 1,200 1,200 บาทนะครับนี่ฮะ 1,200 บาท หลวงพ่อเงิน นี่ฮะเลี่ยมเงิน นี่เลี่ยมเงินนะขึ้นคอได้เลยครับโอ้โหสุดยอดเลยฮะสวยขนาดนี้ ต่อไปรายการที่22 22เอาองค์นี้ครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะ แล้วเป็นพระสวยจริงๆดูนะครับดูองค์นี้นี่ฮะเห็นไหม มี จมูกนะฮะดูตานะฮะร่องเป็นกีบ แล้วดูนี่ฮะซอกแขนเข้าไปลึกๆแล้วดูวรรณะผิวนะครับนี่ฮะดู บริเวณนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับบริเวณตรงนี้นี่ฮะจะยุบลงไป ดูมือนะครับแล้วหน้าแข้งการวางหน้าแข้งแล้วดูฐานเห็นไหม โอ้พายเนี้ยฐานนะครับเห็นไหมจะใหญ่ การวางขาแล้วดูนะฮะใบหู ดูองค์พระดูความเป็นธรรมชาติริ้วจีวรโอ้สมบูรณ์แบบใต้ฐานนะครับนี่ฮะ เห็นไหม คือเขามีความเก่าอยู่แล้วครับใต้ฐาน เห็นไหมครับ แล้วดูนะครับ โอ้โหพระ สวยจริงๆครับพระอย่างเงี้ยนี่ฮะคลาสสิก นี่ครับเห็นไหม สวยนะผ้าแบบนี้ดูนะฮะมีมิติดีนะครับน่ารักดี เอา500 บาท รายการที่22น่ารักมาก ต่อไปรายการที่23เป็น อันนี้สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้นี่บอกตรงว่าสวยจริงนะฮะ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ แล้วดูนะครับ นี่ครับ พระเขาจะมีความเก่า คราบแป้งเดิมๆเลยฮะนี่ฮะเห็นไหม มีมิติ แล้วดูนะครับด้านข้างนะ แล้วดูด้านหลังนะครับร่องรอยการปิ เห็นไหมปิแล้วก็แยะเป็นธรรมชาติเขา นี่ฮะเกิดจากธรรมชาติขององค์พระแล้วดี เนื้อหามวลสาร โอ้พระอย่างเงี้ยดูนะฮะ ดูนี่ฮะด้านข้าง ดูด้านหน้าเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับ นี่ฮะรายการที่23เอา500 บาทครับ500นะครับนี่ฮะสวยจริงๆดูนะฮะดูมิติขององค์พระ นี่เห็นไหม ดูนะครับ โอ้โห นี่ครับดู โอ้ยดูเนื้อใช่ สุดยอดครับราคาน่ารักมากครับนี่ฮะราคาไม่แพงนะครับ500เนี่ยเข้ากรอบสวยเลยนะครับรายการที่23ต่อไปรายการที่24อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะ อันนี้มีตาพระอินทร์ด้วยครับนี่ฮะมือไม่ลองนั่ง เราดูริ้วจีวรคมๆลึกๆดูใบหน้านะครับ นี่ฮะ คือหลวงพ่อเงินแบบเนี้ยผมว่าไปเดินหาแทบไม่มีแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับผม ใครมีก็เก็บอย่างเดียวเลยครับพระสวยๆอย่างเงี้ยเราดูธรรมชาติ ดูความเก่านะฮะนี่ฮะริ้วจีวรลึกๆใต้ฐานนะครับเห็นไหม นี่ครับใต้ฐาน ร่องรอยการแต่งตะไบธรรมชาติยุบ ย่นของโลหะ เห็นไหมครับนี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ โอ้โห คลาสสิกมีมิติ พิจารณาดูก่อนนะครับผมก่อนตัดสินใจนะครับผมเอา500บาทครับอันนี้เอา500นะ นี่คือ นี่ฮะพิมพ์นิยม500บาทต่อไปรายการที่25 เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่มสามหูนะครับปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะฮะ เป็นเบี้ยแก้ไม่ค่อยเจอแล้วครับเบี้ยแบบนี้หายากมากแล้วดูนะฮะเป็นเชือก อันนี้ไม่มีขนนะถ้าเชือกมีขนนี้อันตรายครับผม อันนี้เชือกแบบนี่ฮะลงรักสวยๆอย่างนี้ดูนะฮะลองพิจารณาดูก่อนนะครับนี่ครับเห็นไหม เป็นเชือกป่านเก่าเลย แล้วดูนะสามหู นี่ครับเบี้ยแก้ข้างในมีประหลอดดึบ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 นี่ฮะธรรมชาติ โอ้ยงามมากครับเบี้ยแก้เอา 1,050 บาทครับ 1,050 บาทนะครับรายการที่25ต่อไปรายการที่26 26มาครับพร้อมกรอบเลย นี่ฮะ วันนี้หลวงพ่อเงินสวยๆเยอะเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายครับ ดูนะ ดูใบหน้านะครับ คือผ้าเนี่ยจะหล่อมานะครับดูนะฮะตะเข็บ เห็นไหม คือมีตะเข็บแล้วชัดเจนครับดู นี่คือตะเข็บครับ แล้วดูนะครับใต้ฐานเนี่ยเห็นไหม ใต้ฐานองค์ พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาต้องเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะเห็นไหม ต้องเป็นแบบนี้สวยคลาสสิกอย่างนี้เลยตะเข็บชัดเจนครับนี่ฮะแล้วเนื้ออมเขียวชัดเจนริ้วจีวร ใบหน้านะฮะนี่ฮะเสียน นี่ครับแล้ว ดูนะฮะ คอลึกๆสวยเดิมๆเลยนะฮะองค์นี้เอา600 บาทครับ600นะครับพร้อมกรอบ เข้ากรอบเลยโอ้โหพระหลวงพ่อเงินเนี่ยสวยนะ600ปั๊บใส่กรอบ นี่ครับ600 บาทรายการที่26ต่อไปรายการที่27 นี่ครับ อันนี้ เตารีดปั๊มซ้ำนะครับ นี่ครับปั๊มซ้ำดูนะ การกดลงไปซ้ำไม่ซ้ำดูนะฮะ ขึ้นแบบปี๊ดเลยนี่ครับ ปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ปั๊มซ้ำใหญ่แล้วดูด้านหลังเห็นไหมร่องรอยการยุบ ของความเก่านี่ครับ โอ้โหพระสวยจริงนะครับพระองค์นี้เก่าคลาสสิกมากๆเลย ปั๊มซ้ำนะครับ หลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่ทวดเราเนี่ย เดี๋ยวผม ขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่ฮะ ดู โลหะดูตาดูความเก่าดูธรรมชาติปั๊มซ้ำ นี่ครับแล้วดูนะฮะเห็นไหม ร่องรอยการยุบยุบอย่างเงี้ยชัดเจนเลยฮะแล้วดูนะฮะร่องรอยการแต่งตะไบเห็นไหม นี่ฮะโลหะเก่าด้วยนะ ด้านข้างร่องรอยการตบด้วยตะไบครับนี่ฮะ เห็นไหม ตบตะไบคือการแต่งดีฮะยังเห็นตะไบอยู่ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะปั๊มซ้ำโลหะความเก่าได้หมดเลย พิมพ์เพิ่มโอ้สุดยอดครับนี่ฮะปั๊มซ้ำเอา 1,500ครับ 1,500 บาทนะครับลองพิจารณาดูกันครับเพราะว่าพระเนี่ยเขาเลี่ยมทองไว้นะฮะนี่ฮะแกะทองไปขายช่วงราคาทองแพงนะฮะ ส่วนพระเขาก็ไม่แน่ใจเพราะว่า ดีไม่ดีเขาก็แบ่งปันมาครับนี่ฮะเพราะว่าพระเนี่ยจะดูยากกว่าทองครับส่วนมากทองจะดูง่ายกว่า นี่ฮะก็เลยเอามาแบ่งปัน นี่ฮะ 1,500 บาทสวยมากครับพระรายการที่27ครับ ต่อไปรายการที่8รายการสุดท้ายครับ28นะครับ เป็นอันนี้ไม้แกะ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทอง เป็นไม้โพเก่าจริง ดูนะฮะหายากมากไม่ค่อยเจอนะเนี่ย คือ ตั้งแต่ลงไลฟ์มาผมได้มาสององค์ครับไม้โพแกะเก่าเนี่ย นี่ฮะ ปู่สุขวัดโพธิ์ทองนะ คือบางองค์ก็มีจานบางองค์ก็ไม่มีจานบางองค์ก็ฝังตะกรุดฮะองค์นี้ไม่มีจานนะครับนี่ฮะบางองค์ก็ฝังตะกรุดบางองค์ก็ไม่มีจานบางองค์ก็มีจานนะฮะอยู่ที่ นี่ฮะการแกะ นี่ครับแล้วให้หลวงปู่จานมั่ง ปลุกเสกมั่งนี่คือธรรมชาติของ องค์พระนะครับ นี่ฮะไม้โพแกะเก่าๆเลยดูความเก่าของไม้ โอ้โห เฮ้ย เอา700 บาทรายการสุดท้ายครับ28 700 บาท ก็ประมาณนี้ครับผม หากมีเพื่อนใดครับสนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับก็โทรสอบถาม หรือโทรปิดได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ